สบายดีสวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็มาอยู่กับสาวน้ำอีกแล้วพี่น้องเขาคั่วอีกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าบ่ได้ไปสิไดเด้พี่น้องอัน ข้าวคั่วสิเฮ็ดกินอีกแล้วพี่น้องนี่จะเป็นข้าวสาวน้ำหนึ่งสุกแล้ว ข้าวเหนียว ข้าวนี่ก็เป็นคือบ่อยากสุกจะเป็นหยัง นี่สาวน้ำข้าวคั่วพี่น้องเอ้ย เตารีดเทเผิดอยู่หน้าบ้านมื้อนี้นะเป็นมื้อวันศีลเด้อพี่น้องอันเพิ่นก็จะเทศดังแน่ สาวน้ำนำบ่ได้ลงเพราะว่า สนหลายเวียกเลยบ่ได้ลง อันสีงวดก่อนก็ลงอยู่พี่น้องก็ลงใส่อยู่แต่ว่างวดนี้นะบ่ค่อยอันว่างก็เลยบ่ได้ลงหั้นนะพี่น้อง น้องทุนี่เพิ่นก็ สนเสาะ นี่ก็อาหารสาวน้ำสิขาวคั่วสิทำอาหารก็คือ สิปิ้งหำงัวพี่น้อง หำงัวโตดีเพิ่นซื้อมาพี่น้องเด้ ข่อยก็บ่ทันเคยกินจักเทื่อแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นซื้อมาให้ปิ้งเบิ่งก็สิลองปิ้งเบิ่งพี่น้อง นี่หำงัวพี่น้อง สิเป็นอะไรเนาะปิ้งหำงัวจูงัวนี่ อือหือเหลือมมาบๆอยู่ อุ้ยแข็งเลยพี่น้องเอ้ยใส่แข็ง ป้าเตอพี่น้องหำงัว ป้าเตอเรือมาบาบพี่น้องสมบ่หำเลยนี่โอ้ยหน่วยหำเลย หำกับ จูมันพี่น้องเอ้ย นี่ บิ่งไปได้เนาะบาทนี่ สาดามสิกินเป็นอยู่บ่พูดหำสองหน่วยพี่น้อง สองหน่วยอ่อนโตนอยู่พี่น้องเอ้ยหำใหญ่หำดี <laughs> ปาดเครื่องที่ค้ามหำมันน่ะ บ่จักวิธีเฮ็ดพี่น้องเอ้ย สิมาปาดหำงัวแล้วกับสิปิ้งพี่น้องนี่ เติมทานซะก่อน เมนูอาหารดีแห้งพี่น้องเอ้ย ได้กินปิ้งหำได้มื้อนี้ปิ้งหำงัวดอกพี่น้องเอ้ย หำงัวนี่ถ้า บ่ อัน เห็นตอนเพิ่นอันนั้นน่ะบ่ได้กินนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นกินตอนคั่วส่วนหลายนะเพิ่นบ่ค่อยได้ขายนะ แต่ว่ามื้อนี้ตาโอลีโชคดีไปเห็น แล้วเพิ่นก็ได้เอาหำมาไว้ปิ้งเขาว่า ไหลเพียมาถุงหนึงมาปิ้งแล้วก็สิก้อยแจ่วพี่น้องเอ้ย นี่ หำงัวสาวนางก็กำลังเคยเห็นแบบว่าแบบนี้ได้เคยเห็นแต่อยู่ในโตงัวนะบ่ทันเคยเห็นแบบว่า อันเขาปาดออกมาเป็นหำแบบนี้แล้วนะนี่ หำ เดี๋ยวสิมาพาครึ่งพี่น้องพาครึ่งแล้วก็สิปิ้งพี่น้องเดี๋ยวสาไปเอาเหม็นก่อนเด้อ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
นี่ไหลมีดมาแล้ว เนี่ยสิมาปาด
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ปีก
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
นี่ ปาดออกมาเป็นแบบนี้พี่น้องนี่เดี๋ยวสิผ่าครึ่งก่อนเพราะมันสิบ่สุกเด้
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆัง
สาน้ำที่กินเป็นอยู่บ่น้อบาดนี่
ทุติยัมปิสังฆัง
สิแสบบ่ครั้งแรกในชีวิตเลยแหละพี่น้องเอ้ยคันได้ กินปิ้งหำงัวนี่
ทังสรณัง
เป็นครั้งแรกเลยเด้นี่
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
สาน้ำก็สิแหลงมาแบบนี้พี่น้อง แหล่ออกให้มัน
สังฆังสรณังคัจฉามิ
อัน ให้มันเป็นแบบนี้
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะกมนังนิธิตัง
อุกาสะอามาทันเต
ปานาติปาตาเวรมณี
เดี๋ยวสิปิ้งแต่หำมันพี่น้องเอ้ย
สมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นะทินนาทนาเวรมณีสิกขาปะ
ครูบาเพิ่นเทศพี่น้องเอ้ยวันศีลมื้อนี้วันพระวันศีล
ทานาเวรมณีสิกขา
นี่ เขาจะแหล่ออกเป็นแบบนี้แล้วเขาสิมาเอือปิ้ง
สาเมสุมิจฉาจาราเวร
สิปิ้งศีลกกศีลมันจักหน่อยนะ
สมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมา
ตัวนี้นะเป็นจูมันค่ะวะ
วาทา
นี่
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา
อยู่คือแข็งแท้ตัวนี้กระดูกบ่ได้พี่จ๊ะ
สมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
มันแข็งพี่น้องใส่สองฟีตไว้แล้วมันแข็งปาดยาก
ปัญจสิกขาปทานิ
มีดกับพวกเขาแน่
สีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลัง
โอ้ยมีดก็ได้ ปาดห้ำงัวก็จนสิบ่เข้าเลย
ทานิสมาธิยามิทุติยปิมานิปัญจสิกขาปทานิ ตติยปิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ โอกาสะโอกาสะโอคาทั้งหลายทั้งยิ่งใต้และใหญ่น้อยโภคาราธนะเทวบุตรเทวดา
นี่จะแม่นหยังมันแหละพี่น้องเอ้ย สิเป็นสีดมันแหละตัวนี้ติดไปจังหน่อยนี่
สังฆสมาคตาดุลา บุญเทวดาเจ้าทั้งหลายใหญ่อยู่ภายถึงและภายใต้ขอแก่ภา แก่ไทยตาสองตะละยานจงเขียนจงทำในโลกอันเปิดเผยและอุดมขอแก่พระสัมพุทธวิเศษ
นี่เรียบร้อย
เทศยเวสุวรรณ
ตรงนี้เฮาสิเอาป้าไว้ก่อนอันนี้มันนี่
สาถึงเธอว่ามาเรื่องแก่แก้ว
เฮาสิเอือบตั้งแต่
นางนาไทยธรณี
อันหำมันกับ สีดมันจักหน่อยพี่น้อง เฮาต้องเอือบเกลือเป็นนัวเด้
ใจร้านทุกสิ่งใจนี้ขอผากนางธรณีจันทีไหมคือได้สุขคนเสือทางมงคลทุกทางทั้งทีทั้งทีคนขอจนจะไม่จงมาจงของทางน้องผู้ข้าทั้งหลายในสถานที่นี้ เป็นนำผู้ข้าทั้งหลายแล้วพระสราชนาขับสหารกันมาและอุปทานให้คุณแก้วทั้งสามขอจะได้มีมาหาประโยชน์ทางเดียวตราบต่อเท่าขอให้
นี่พี่น้องเฮาเอือบแล้วเฮาก็สิ
เจ้าองค์ประเสริฐ
ใส่ไม้ปิ้งบาดนี่ ใส่ไม้ปิ้งแล้วเฮาสิก้อยแจ่วอัน ก้อยแจ่วเพียกิน กินกับปิ้งนี่
จตุปฏิ
เพิ่นเฮ็ดขายอยู่ได้พี่น้องเอ้ย อันข้อยเห็นเพิ่นขายน่ะปิ้งหำงัวปิ้ง น่องงัวเพิ่นว่า
นะโมตัสสะ
เฮาสิเอามาใส่ไม้ปิ้งก่อน
ภะคะวะโต
อาจสิมีเสียงดังในเด้อพี่น้องเพราะว่า เพิ่นเทศใส่บาตรเด้สาวน้ำก็เพื่อนไปวัดนี่
อิทัง
ใส่ไม้ปิ้งแบบนี้เด้อพี่น้อง นี่
ปาริสุทธัง
เฮาสิเอามาปิ้ง
นิพพานัง ปะระมังสุขัง
นี่เฮาปิ้งจะปิ้งสูงแน่เพราะว่าไฟ มันแห้งเด้ถ้าเฮาปิ้งต่ำแล้วมันสิไหม้ก่อนสุก
นางผู้สุขเจ้า
เฮาก็เลยเอาขึ้นสูงๆจักหน่อยนี่
บริสุทธิ์ผู้ข้าขอถวายแด่พระพุทธ
นี่
ผู้ข้าขอถวาย
<coughs> เดี๋ยว
แด่พระธรรม
รอให้มันสุกพี่น้องบาดนี่
ขอถวาย
สาวน้ำกับอันถ่ายคลิปแบบนี้บ่ได้ไปสิไดเด้พี่น้องเลย
ทั่วจักรวาล
นี่สาวน้ำปิ้งแล้วนี่พี่น้อง นี่แหละปิ้งหำงัวเด้อพี่น้องเด้อครั้งแรกสาวน้ำก็เคยกำลังเคยเห็นพี่น้องเอ้ย กำลังเคยเห็นแต่กำลังได้เคยจับนะเคยเห็นแต่ในโตงัวแต่ว่าบ่ได้
คุณครูอุปัชฌาย์
นี่ ทานบักแรงๆนึงพี่น้องเดี๋ยวให้มันสุกก่อนเด้อพี่น้องเด้อรอเบิ่งตอน
ให้ถึง
อ่านมันสุกก่อน
ผู้จำอยู่
โอเค <coughs> โอเคพี่น้องโอเคโอเคโอ้ยแหลดซองพี่น้องให้จักแจงดูวะ ตอนนี้สาวน้ำกับปิงสุกไปทีเรียบร้อยพี่น้องหำงัวแล้วเด้อออกมาประมาณนี้เด้อพี่น้อง อันโอ้ยแมงวันก็หลายแท้นี่สาวน้ำกับปิงแดดแรกเดี๋ยวมีแต่สิก้อยแจวบาดนี้พี่น้อง ก้อยแจว ก้อยแจวเพียกินพี่น้องเอ้ยนี่เพียในสาวน้ำก็ ต้มไปทีเรียบร้อยนี่ นี่ ก็สิประมาณนี้พี่น้องเดี๋ยวสิเอาแจวมาก้อย ก้อยแจวแล้วก็กินกับปิ้ง หำงัวพี่น้องเอ้ย นี่ เอาสิเจ็ด
เฮ็ดอะไรพวง
ค่อยปิ้งหำงัวแล้วได้
เท่านั้นบ่หาหมู
เท่านี้แหละ
บ่หนีคุยมันบ่นะ
บ่ปิ้งแค่คุยมันก็บ่ได้ปิ้ง
สบายดีพี่น้องสบายดี มาแต่เทพื้น
นี่ข่อยก้อยแจว
ใช้ผักบัว
บ่ได้มีแล้วเดี๋ยวข่อยสิไปเก็บ
บ่เก็บเลยจะหามันนี่บ่
นี่หำตัวนี้จังมันหยังมันเข้าปลารับไป
อันนี้เดี๋ยวไอ้ลุยมัน
โอ้ยโรยมันน่ะยัง พอปิ้งแต่หน่วยหำมันกับ เทิงหมอไอ้โรยมันนะ เทิงหมอไอ้โรยมันเป็นคือสีนะ
กระมุมหามันบ่
เออ แซ่บบ่ ซีมึงแจวเนี่ยแม่ ชิมกับแจวมึงดู
ไม่ใช่พักบัว
ว้ายขมเด้ เผ็ดเผ็ดพี่น้อง เค็มบัดนี้เตาลีสิหายหัวได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย เค็มเค็ม แจ่วจะเค็ม นี่พี่น้อง อยากไปเก็บผักบัวมาให้ก่อน
หามัวพี่ดอก
สองคนพี่น้องกินสองคนผัวเมีย น้องตัวนี้หันปลาเมื่อล่ะ เค็มบ่แจ่วนะ
ทำนี้แล้ว
เขาบ่อยากซุกเนาะ
เจ้าหึ่งนั้น หึ่งเข้ากับบุทุก หึ่งว่าแต่ควาย จะขึ้นว่าอุ่นเขาเด่นบ่
หนึ่งเขาบ่อยากซุกพี่น้องเอ้ยจานหนังไปละ เคยกินบ่ปีงหำนะ
หำงัวบ่
หำงัวแล้วเขาบ่กินดอกหำงัวนะ
เป็นนังค่ะ
เขากิน ฉีดมัน
นี่หำมัน เข้าแล้วก็ไปเวียกอะ
ไปคู่มือเด้ มันเป็นน้ำข่อยหนังบ่สุก ข้าวนี่คล้ายๆกับมันบ่ทันในคักนะ
เจ้าหนึ่ง ข้อนั้นอันนั้นเจ้าหนึ่งช่วยไว้ เข้าหนึ่งเข้าโบโบ้งเพิ่นว่า
แล้วอายแล้วช่วยโดดติ
อืม
มาเด้อพี่น้องก็กินข้าว
เอาอันก็มาทุกข์กับปี เข้าบ่แซ่บ
เป็นหยัง
คนเฒ่าอ่ะ
อิ่มเลยแล้วข่อยนะ
ข้อยก็อิ่มคือกัน
อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย กินสองคนบ่ได้แสบแล้ว
มันต้องกลัวกินหำเนาะ
ปิ้งบ่แสบเนาะ
อืม
ลองเบิ่ง ลองปิ้งเบิ่งเนี่ย
อิ่มอ่ะ ไปแล้ว
อิ่มแล้วพี่น้อง กินสองคนกินบ่หลายๆหรอกกินข้าวนะกินไหนเทื่อละ3 4 5คำก็อิ่มแต่ละมื้อนะบางเทื่อก็บ่ได้กินสามข้าวเช้านะ ก็โอเคพี่น้องเอ้ย จังไดก็เป็นกำลังใจให้สาวหนามเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คือเก่าคิดฮอดพ่อแม่พี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนคือเก่าลางคนเพิ่นก็ว่า บ่เห็นสาวหนามดนล่ะเพิ่นว่า สาวหนามกา พยายามถ่ายคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆบาดนี้พี่น้องพบกันคลิปหน้าเด้อสบายดี